เราอยู่ที่สวนร่วมใจ ป้าสวัสดีครับ
ไปกินข้าวเร็วลูกแม่ยกมาให้แล้ว
แล้วที่ขับมา กลับมา กลับมา นะผมเป็นคนที่นี่เหมือนกันครับ
มา
เอ๊ะ
ไม่มีช้อนส้อมแล้วจะกินยังไง
ป๊าป๊าถ่ายรูปกัน
เออมามามา
มายิ้มหน่อยดิ มายิ้มหน่อย ยิ้มอีก ยิ้มอีก โอเค พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง เอา
จะกลับมาทำไมไม่บอกก่อนล่ะ
เดี๋ยว ถ่ายวิดีโอไว้นี่หว่า
ดีนะมาทันมื้อเย็นพอดีอะ
นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย
แล้วเรียนเป็นไงบ้างลูก
ฮะ
เงินเหรอมา
โอเค โอเค
ก็
ม้าเป็นคน healthy เหมือนกันเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
โอ้โหยอดเลยแล้ว
ทำงานหนักกว่า
อ้าวอ้าว หิวแล้วนะ
พักผ่อนเยอะๆนะลูก หักโหมแล้วมันเสียสุขภาพนะ
นี่ป้ากินแค่
อืม
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อะไรกันเนี่ยวันนี้ ผมเป่าเลยแล้วนะ เออ
เฮ้ย มา
ยังมาดูอีกเหรอลูก
ฝากฝากโทรศัพท์
ก็อยากดูอะมา
ป้าครับ แต่ก็เลยนะครับขอบคุณมาก
ก็ลำบาก
โอ้มันป้า ป้าครับ ผมมีอะไรจะบอกอย่าง
<laughs> มาอยู่นั่นสิ ป้าก็ดู happy มากเลยนะ
ของขวัญมากับป้าเนี่ยครับ ป้าครับผมสุขสันต์วันเกิดนะครับผม
โอเคขอบคุณมากลูกชายโอ้
โอ้โห โอ้มันป้า
แม่อยากให้ลูกเซอร์ไพรส์แม่แบบนี้บ้างจัง
ป้าครับ ผมซื้อของขวัญมากับป้าเนี่ยครับ
อะไรอะมา ก็วันเกิดม้าทีไรอะ
มาเอ่อ
ป้าก็ต้องกลับไปทำงาน
อะไรอ่ะมาฝาก
ส่วนผมก็ต้องกลับหอ
ของขวัญ
แต่ว่านะ ผมก็โทรไป happy birthday ตลอดแหละ
อืมไม่มีอะไรหรอกแม่ก็แค่ถามเฉยๆนะ
ครับ
โอ้แล้วเรื่องไหนของคุณล่ะมีแต่ของลูก
ฉันไม่มีเวลาออกไปข้างนอกเลยอะพอลูกบอกจะเซอร์ไพรส์คุณ ฉันก็รีบทำอาหารและเค้กนี่ไง
โอ้คุณนี่ไม่รู้ใจผมซะเลยขนาดลูกมันอยู่หอเรียนมันยัง มีเวลาไปซื้อให้ผมได้เลยคุณไม่มีเวลาไปซื้อให้ผมเหรอแค่เนี้ย
คุณก็น้อยใจไปได้
เออมามามานั่งนั่งนั่งกินข้าวกินข้าวกินข้าว
ความสุขเหรอ หึ ฉันไม่เคยได้รับคำนี้ตั้งแต่เลือกเขามาเป็นคู่ชีวิต มาเป็นพ่อของลูก ต่อหน้าคนอื่น เขาก็เป็นสามีที่ดี แต่ลับหลังเหรอ ก็ทำร้ายจิตใจฉัน ทั้งทะเลาะ ตบตี ทั้งๆที่ฉันก็ทำทุกอย่างเพื่อลูกและเขา แต่เขากลับไม่เห็นค่าฉันเลย ส่วนลูกชาย แทนที่จะยกย่องเชิดชูฉัน แต่ไม่ใช่เลย ลูกชายกลับไม่เห็นหัวฉัน ฉันเข้าหาลูก แต่กลับรู้สึกว่าห่างออกไปเรื่อยๆ ฉันรู้สึกโดดเดี่ยว เหมือนไม่มีความสำคัญในบ้านหลังนี้ รู้สึกไร้ตัวตน ฉันสมเพชตัวเอง
มา
หืม
มาเป็นไรอะ แปลกๆมันตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
เปล่าอ่ะไม่ได้เป็นอะไรแม่ก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยน่ะ
อืม เออ มา ว่าแต่ เมื่อไหร่ป๊าจะกลับมา ผมมันคิดถึงคิดถึง
เห็นบอกว่ามีงานเยอะน่ะ น่าจะกลับสักดึก
โอ้ เสียดาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอกันแล้ว อืม มา ผมกะว่า พอกินเนี่ยหมดอะเดี๋ยวจะอาบน้ำนอนแล้วนะ ว่าแต่ มาไม่กินเหรอ
ๆกินเถอะลูก แม่ตั้งใจทำให้ลูกกินมากกว่า
อืม ครับ
เฮ้ยให้ไปจ่ายค่าเน็ตแค่นี้จ่ายให้ไม่ได้แล้วไงกลับบ้านมาจะทำงานมันทำไม่ได้รู้ไหม
ใจเย็นสิคุณ โมโหทีไรคุณก็เป็นแบบนี้ตลอดอะ
จะให้เย็นไหวเหรอใช้ตั้งหลายครั้งแล้วแค่ไปจ่ายค่าเน็ตแค่นี้กลับมาทำงานเอาหาตังค์ให้แดกไง
ทำไม ฉันจะไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลยใช่ไหม มีอะไรคุณก็เอาโทษแต่คนอื่นตลอดอะ
เออทนไม่ไหวก็ออกไปอยากกันไปเลย
เออ ดี กูก็ไม่อยากจะอยู่ผู้ชายเร็วๆอย่างมึงเหมือนกันอะ
มึงด่ากูเหรอไอสัตว์ มึงจำเสียงกะลาหัวของมึงไว้นะเก็บปากของมึงไว้กินข้าว
อืมมา วันนี้กับข้าวอร่อยดีนะ
งั้นก็กินเยอะๆนะลูก